สวัสดีครับผมนายปัญญา แก้วรังสีรหัส สามห้าสี่ศูนย์หนึ่ง หลังจากที่ฟ้า พาไหว้ เจดีย์แล้ว ผมจะพามาชมศาลาใหญ่ครับผม ตามมาเลยครับ
ประวัติความเป็นมาของวัดป่าวังน้ำเย็น วัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็น ตั้งอยู่บ้านวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ ได้การยกฐานะขึ้นเป็นวัดที่ถูกต้อง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สังกัดสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันมีพระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย พระเกจิชื่อดัง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าวังน้ำเย็น ความเป็นมาการสร้างวัดป่าวังน้ำเย็น สืบเนื่องจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่พระอาจารย์สุริยันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบูรพาเทพนิมิตร อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังภาคอีสาน ทำให้ญาติโยมชาวมหาสารคามมีความเลื่อมใสศรัทธา ร่วมบริจาคที่ดิน บริเวณที่ตั้งวัดป่าวังน้ำเย็นในปัจจุบัน ให้กับพระอาจารย์สุริยันสร้างวัด ซึ่งพระอาจารย์สุริยันก็รับนิมนต์ โดยร่วมแรงร่วมใจกับญาติโยมและศิษยานุศิษย์ พัฒนาที่รกร้างว่างเปล่าพื้นนี้ จนกลายเป็นสภาพวัดที่เจริญรุ่งเรือง พุทธศาสนิกชนที่ผ่านเข้ามาในเขตวัดแห่งนี้ จะพบถาวรวัตถุอาทิ ศาลาปฏิบัติธรรมไม้สักทองขนาดใหญ่
ธนาคาร
เสา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้น ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างจากไม้เนื้อแข็งประกอบด้วยไม้แดง ไม้ประดู่ ตกแต่งด้วยไม้สักทอง มูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาท และหอระฆังสร้างจากไม้สักขนาดใหญ่เป็นต้น
เป็นไงบ้างครับ สวยงามมากไหมครับ ผมขอชวน ทุกคน มาแวะท่องเที่ยว แวะดูชมได้นะครับ สวยงามมากครับ